Mercedes-Benz S-Class ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงยืนหนึ่ง ในฐานะรถซีดานสุดหรูที่ผสมผสาน ทั้งนวัตกรรมเทคโนโลยี และความสะดวกสบายในระดับสูงสุดรถรุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบ ให้มีความสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น ทั้งในด้านรูปลักษณ์ภายนอกภายในและสมรรถนะที่เหนือชั้นจุดเด่นแรกที่ผู้คนเห็นได้ชัดคือการดีไซน์ด้านหน้ากระจังหน้าขนาดใหญ่ พร้อมเส้นโครเมียมที่ให้ความรู้สึกหรูหราไฟหน้าแบบดิจิทัลไลท์ที่คมชัดและฉลาดยิ่งขึ้น สามารถปรับลำแสงอัตโนมัติตามสภาพถนน และสภาพอากาศรูปทรงโดยรวมยังคงเส้นสายที่สง่างามแต่เพิ่มความลู่ลม และความทันสมัยมากขึ้น พ้นเพื่อรองรับยุคใหม่แห่งการขับเคลื่อน ภายในห้องโดยสารของ S-Class ปี สองพันยี่สิบหก ถือว่าหรูหราในระดับที่ยากจะหาคู่แข่งเทียบได้เบาะนั่งปรับไฟฟ้าพร้อมระบบนวดที่สามารถเลือกโหมดการทำงานได้หลากหลายตามความต้องการของผู้โดยสารวัสดุภายในใช้หนังแท้คุณภาพสูงไม้จริง และอลูมิเนียมพรีเมียมแผงหน้าปัดเป็นจอ โอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่ ที่สามารถแสดงผลได้คมชัดเต็มตาพร้อมระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ รุ่นล่าสุดที่รองรับการสั่งงานด้วยเสียง และท่าทางระบบเสียงรอบทิศทางจาก Burmester ที่อัปเกรดใหม่ มอบประสบการณ์การฟังเพลงในระดับคอนเสิร์ตทำให้การโดยสารทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความเพลิดเพลิน ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย S-Class สองพันยี่สิบหก ยกระดับขึ้นอีกขั้นระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติที่พัฒนาใหม่ ช่วยให้รถสามารถควบคุมความเร็วการเบรก และการบังคับเลี้ยว ได้อัตโนมัติในบางสถานการณ์เช่นบนทางด่วน หรือในสภาพการจราจรติดขัดกล้องและเซ็นเซอร์รอบคัน ช่วยเพิ่มการตรวจจับสิ่งกีดขวางและคนเดินถนนระบบเตือนการชนล่วงหน้า ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนทำงานร่วมกันอย่างชาญฉลาดเพื่อเพิ่มความมั่นใจสูงสุดในการขับขี่ ด้านสมรรถนะ Mercedes-Benz S-Class สองพันยี่สิบหก มาพร้อมขุมพลังที่มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบไฮบริดและปลั๊กอินไฮบริดหรือรุ่นเครื่องยนต์ไฮบริดสามารถทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมมากกว่า ห้าร้อย แรงม้า และสามารถขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว ได้ไกลกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งระบบเกียร์อัตโนมัติ เก้า สปีดถูกปรับปรุงให้ ตอบสนองรวดเร็วและนุ่มนวลมากขึ้น การขับขี่ จึงมีทั้งความเร้าใจและความสบายไปพร้อมกันระบบกันสะเทือนแบบถุงลมแอร์แมติกที่ปรับระดับได้อัตโนมัติ ช่วยให้การขับผ่านถนนที่ขรุขระยัง คงให้ความรู้สึกนุ่มนวลเหมือนนั่งอยู่บนโซฟาสุดหรู นอกจากนี้ S-Class สองพันยี่สิบหก ยังเน้นในเรื่องการเชื่อมต่อที่ทันสมัยผู้โดยสารสามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเข้ากับระบบรถได้อย่างสมบูรณ์แบบมีการอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบออนไลน์ เพื่อให้รถทันสมัยอยู่เสมอฟังก์ชันควบคุมผ่านสมาร์ทโฟน เช่นการสตาร์ทเครื่องยนต์ เปิดปิดประตูหรือควบคุมระบบปรับอากาศจากระยะไกลก็ทำได้อย่างสะดวกสบาย ในแง่ของการโดยสารด้านหลังรถรุ่นนี้ยังคงเป็นผู้นำในกลุ่มซีดานหรูหราด้วยพื้นที่กว้างขวางเบาะหลังปรับเอนได้หลายระดับพร้อมจอแสดงผลความบันเทิงส่วนตัวสำหรับผู้โดยสารด้านหลังระบบปรับอากาศแยกอิสระหลายโซนทำให้ทุกตำแหน่งนั่งได้รับความสบายเท่าเทียมกันการเดินทางใน S-Class สองพันยี่สิบหก จึงเหมือนการนั่งอยู่ในห้องโดยสารของเครื่องบินชั้นหนึ่งที่สามารถพาผู้โดยสารไปถึงจุดหมายได้อย่างผ่อนคลายและเต็มไปด้วยความหรูหรา สำหรับผู้ที่ชื่นชอบรถยนต์หรูและต้องการความสมบูรณ์แบบ ทั้งในด้านสมรรถนะความปลอดภัย เทคโนโลยี และความสะดวกสบาย Mercedes-Benz S-Class สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่ลงตัวที่สุดรถคันนี้ไม่ได้เป็นเพียงพาหนะแต่เป็นสัญลักษณ์ของรสนิยม และความสำเร็จในชีวิต หากคุณไม่อยากพลาดข้อมูลรีวิวรถใหม่ ที่น่าสนใจแบบนี้